สวัสดีครับ
สวัสดี
ทางนี้
อ้าว
โอ้ย ตอนนี้เขาอยู่ใส่
อยู่ไหนนะเราอยู่ไร่ทองสมบูรณ์ครับ
อยู่ที่
ทองสมบูรณ์
ใช่ก็วันนี้เนาะเราพาคนลาวมาทำกิจกรรมเนาะทั้งที่มาจากลาวมาหลาย ๆ รอบแล้วเลย
ใช่แล้วรอบหน้าเราไปบ้างเขามา
ใช่
ได้
เที่ยวที่ไทยหลายรอบละ
ได้ได้ได้
ใช่
เดี๋ยวรอบหน้าเราไปบ้าง
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวเชิญพี่เจ้าของเขามาดีกว่าเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ชื่อวิปครับผมวิปเหมือนเพลงวิบวับหรือว่าวิปครีมก็ได้ครับ
อืม
วิบวิบวิบเอ้
อ่าประมาณนั้นเดี๋ยววันนี้พาน้องๆนะกันนะครับไปเที่ยวด้านในทอง
ย
ครับ
สมบูรณ์ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นไร่ทองสมบูรณ์นี่
ใช่ครับ
ครับ
คือที่ไปที่มามาจากไสอ้าย
มาจากสายอ้ายอ่า
มามันก็อยู่นี่แหละภาษา
ความความความเป็นมาครับ
มันก็อยู่นี่แหละ
ความเป็นมา
ก่อนจะมา ใช่ครับก่อนก่อนจะเป็นไร่ทอง
มา
อ๋อ
สมบูรณ์ได้เนี่ยครับใช่
ครับก็เลี้ยงเลี้ยงวัวนมมาก่อนครับเป็นฟาร์มวัวนมครับสังเกตว่าข้างในเป็นธีมคาวบอยครับ
อ๋อ
ครับผมก็จะเห็นว่าอ่าเราเลี้ยงโคนมจริงๆแล้วก็เลี้ยงม้าจริงๆขี่ม้าจริงๆ
อืม
อือหือ
เลยได้ธีมนี้มาครับ
ส่วนที่มาของชื่อล่ะครับ
ที่มาของชื่อทองสมบูรณ์ก็คือคุณปู่ครับชื่อทอง
อ๋อ
ครับส่วนคุณย่าก็ชื่อสมบูรณ์ครับ
ครับผม
ครับมามารวมกันเป็นทองสมบูรณ์
อื
ส่วนชื่อคลับเกือบจะเป็นชื่อผมแล้วครับแต่ไม่ใช่ผม
ม อืม
ถ้ามันจะเป็นทองสมวิทย์
อ่ามันมัน
ฮะ
อ่า
แปลกๆอ่า
อ๋ออ๋อ
อ่ะเอ๊ะอะไร
ครับ
โอ้ย
เออปากกลับ
เมื่อยน้ำดิ เมื่อยน้ำดิ เปิดดนระบบไอ
ครับสามสิบสามปีครับ
สามสิบสามปี
ครับสามสิบสามปี
โอ้ยหลายก้อนข่อยอีก
ที่ไร่ทองสมบูรณ์เนี่ยถึงต้องเป็นธีมคาวบอยนะครับเพราะที่อื่นก็จะเป็นแบบสวนสัตว์บ้างเป็นรีสอร์ทเป็นนั่นนู่นนี่บ้าง
อ่า ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ cow ก็คือวัว boy ก็คือเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายที่เลี้ยงวัว
อื ม อ๋อ
เพราะว่าที่นี่เขาเริ่ม
ครับ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
จากการทำโคนมก่อน
โคนมก่อนครับแล้ว
อ่า
ใช่
ก็เลี้ยงม้าไว้ต้อนวัวจริงๆข้างในจะเห็นว่าเรามีทุ่งหญ้าสวยงามนะครับก็คือให้วัวทั้งหมดเลยเดี๋ยว
อ่า
สำหรับได้ครับพี่ยังไงก็รบกวนพี่ช่วยแนะนำด้วยนะครับวัน
พาไปดูครับ ครับผม
ใช่ครับ
ได้
นี้ครับ
วันนี้
ครับได้
มีคนที่สนใจอยากจะมาเที่ยวเนี่ยสามารถติดตามข่าวสารได้ทางไหนบ้างครับผม
ครับทาง Facebook ครับไร่ทองสมบูรณ์ครับแอดเขาใหญ่ครับผม
อืม ครับ
ใครอยากมาครับทุกคนเข้าไปดูข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆได้ที่นี่นะครับผม
โดย
โอเคสำหรับตอนนี้ผมว่าเราไปดีกว่าผมใจเต้นและอยากเล่นละ
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วอยากรู้ว่าคนเราจะเล่นได้ขนาดไหนเนาะ
อันนี้จะเป็น เป็นด่านแรกนะคะ ที่เราจะเล่นกันเอาเบาๆบริหารไส้กันก่อน ใครอยู่นานสุดบนกระทิงอ่ะจะมีรางวัลให้ นั่งกระทิงเฉยๆมันธรรมดาอมน้ำด้วยค่ะ อมน้ำใครน้ำเหลือเยอะสุดคนนั้นชนะ ใครพร้อมก่อน อ่ะมา ขอสโลแกนก่อนขึ้นกระทิง
มีแค่ลิฟต์เท่านั้นแหละครับที่เอาผมลงอ่ะ
โอ้โหถือ อม แล้วใส่แก้วเหรอถืออะ
ตกแน่นอนน่าจะบกไก่ห้าเลเวล
เวลสี่เวลสี่จ้า
เวลสี่
ขอสโลแกน
คนอ่อนหลบไปคนใหญ่เขาจะเล่น นะ น้ำน้ำ
กระทิงที่ว่าดุเจอผมระวังจุกนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอผมกระทิงที่ว่าแน่น่ะต้องแพ้ผมนะ
เอ้ย
ตกแต่เวลหนึ่ง
มายังมีใจเจ้าสิมีใจกับค่อยบอ
ม้าอะไรนี่มันวัว
ม้ากระทิงเหรอ
แซ่บไว้น้ำกินหมดเลยบ่
พร้อมไหม อ้าวทำไมไม่พูดอ่ะ
เขาจะอยู่บนหลังชิ้นได้อย่างดุดันและแข็งแรงได้หรือไม่ มาติดตามชมกันนะครับ
ใน
ในสาม สอง หนึ่งนี่ฮะล่วงนี่นะ มองกล้องหน่อยมองหน้าเพื่อนๆหน่อย
เออ เล่นคนเดียวเลยลิ้นกันคนเดียวเบิ่นหมูเสียกับหมูเบิงหมู ลิ้นคนเดียวแบบก็สนอย่างเลย
เอาวิ่งมาค่ะแล้วเว้ย ถ้าเราเริ่มมาเร็วแปดเลยเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะกดดันไง
ต้องเร็วสุดหรอแค่สี่วิ
ใช่
สี่วิ
สี่วิแต่ผมน้ำเยอะสุดนะ
อันนี้ใครชนะ
พี่ฟ้อง
พี่ฟ้องเยอะสุดพี่ฟ้องสี่วิน้ำเยอะสุด
แต่แต่สี่วิเองนะ
วิน้อยสุด
ไม่คือผมมาต้องทำให้แบบไม่กดดันคนอื่นไงใช่ถ้าผมผมมาเลเวลแปดเลยเนี่ยคนอื่นเขาทำอะไรไม่ได้เลยใช่
ไม่เป็นไรเรามีอีกหลายเกม
ใช่
เกมนี้พี่ฟ้องชนะค่ะ
พี่ฟ้องน้ำเยอะ
พี่ฟ้องสี่
ฟ้องสี่วิ
ต้องเอาเป้งมาทาหน้าฟ้องแล้วฟ้องชนะดิ
เราก็พักโฆษณากันหน่อยหนึ่ง
อ้าวเฮ้ยสักครู่นี้เราได้ทำกิจกรรมแล้วหนึ่งกิจกรรมคือวัว
วัวกระทิง
กลอ่าที่นี่เขามีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลยครับใช่
ยังยังอีกหลายเลยที่ว่าเขายังไม่เล่นในนี่เนาะ
ในทางวันยังไม่หมดอ่ะเอาตรง
แมนเล่นมัดมือกับบ่หมด
อยากเล่นอะไรเป็นพิเศษครับ
สั้นเขาเล่นเป็นที่ว่า signature ของเพิ่นที่เพิ่นว่าเขามานี่เขาต้องได้เล่นแน่นอนถ้าเรามาแล้วเขาบ่เล่นแสดงว่าเขามาบ่ฮอด
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน
เขาไปเบิ่งกัน
เล่นอะไร
พร้อมยัง
พร้อม
ไปไป
ลุย
พี่เวียงโอเคไหมอ่ะ
สบาย จิ๊บจิ๊บ
หลัดไหมอ่ะกางเกง
รัดอยู่ได้รัดอยู่
ตอนนี้เรามาอยู่กิจกรรมรถ buggy แล้ว ทีนี้มันขับธรรมดามันไม่สนุกต้องมี challenge กันนิดนึงอ่ะให้จับคู่จับคู่การน้อยออกนะจะได้ครบคู่กันเลยเอาน้องโนมาด้วยอ่ะน้องโนมา
มา หนึ่งสองสาม
คือพี่เวียงคู่กับ พี่กิโต้นะครับ
ว่า ไม่คู่กับมันกูฉีขับรถ
บอกมึงมาตีชุดมึงกูรถมาเดี๋ยวจบได้
ออก
หนึ่งสอง
เออออก ออก อ้าวคู่กับอาซูนมา
อ่า
เขาต้องถือน้ำเลย
กติกาก็คือ
กูจะถือไปหามึง
หนึ่งคนเป็นคนขับอีกหนึ่งคนต้องถือแก้วน้ำ
ครับ อ่า
และโกโปร
โดย
โอเคไหมอ่ะคู่ไหนไปก่อน
คู่คอยคู่คอย
โอเคลุยค่ะ let's go
ไป
ไป อาสู้กับบัตเตอร์ชนะค่ะ
บอกแล้วเราอ่ะของจริงใช่ป่ะ
เอาอย่างนี้มัน
ของจริงของจริงบอกแล้วว่าชนะแน่นอนอยู่แล้วเชื่อพี่นุ้ย
แล้ว ได้เอาเลยเอาคนละคันเลย
และตอนนี้เขากะมาฮอตจุดที่ว่าผู้ชายเขามาต้องได้เล่น
ใช่
นั่นก็คือไปซีดปวก
บีบีกัน ไปซี
ฉีดพวก
อ๋อซีดปวกนี่เด้เขาก็มีหน้ากากกันเลยอ่าบอลลินเนาะอ่ากีฬาผู้ชายไผมานี่ต้องได้เล่น
อ๋อ อ่า
ถือว่าอันนี้ถือว่าเป็น signature ของยูนี่เลยไผมานี่คัมโบลินนี่แสดงว่าบ่ฮอดแน่นอน
อืมอ๋อ
แสดงความเท่ของผู้ชายแม่นบ่
แมนเบิ่งนี่เบิ่งสุดนี่ก็ฮู้ละซีดปวก
ไปฉีดปลวก
สู้ทีมตัวละกูสู้ทีมตัวในสองตอนนึงเห็นบ่นี่
เอ
อ่า
สองตอนนึง
อก็รู้อยู่ว่าใครเก่งคนเก่งก็ต้องต่อให้อะคนอ่อนนะเนาะ
แมน
อืม
คนละทีม แต่เอามีคนหนึ่งที่ว่าสามารถเว้าภาษาจีนได้
อ่า
สามารถเชิญชวนนักท่องเที่ยวจีนหรือว่าคนจีนที่สนใจเรื่อง
ใช่
เลย
การยิงบีบีกันนี่
ใช่ มันก็คือคอยเอง
อ่ะ แมน
ไม่ไม่สั่งไม่ขัดด้วยไม่ขัด
บอผมมีเอาเรียวๆนี่แหละ
ไม่ไม่ขัด
Hello，大家好，我们是来自老挝团队和泰国团队一起过来。
หมดเร็วเลยนี่นะผมพี่อาซูของเรานะ
Hello，大家你好，我们是来自老挝先生和泰国先生。今天我们来这个赖堂松木，这里有这个玩的设施、住酒店一条龙都有。但是今天我们来要玩的这个活动叫 B B 杆，是这个体现男生的一种帅气。
แมน
带会带大家体验一下什么感觉。好，
อ่ะ
อ่าใช่ฟังรู้เรื่องไหม
来伸伸说你们吧，
รู้
ว่า
来
ว่า
มันก็
伸说你伸说你。
มันก็บอกว่าพวกเขานี่กะแมนมาจากมิสเตอร์ลาวแล้วก็ทางไทย
บอกว่า
啊。
เนาะวันนี้พวกเขากะมาเล่นอยู่ที่ไร่ไซสมบูรณ์เอ้ยไร่ทองสมบูรณ์คือที่นี่อ่ะมันก็มีบอลลิ่นแล้วก็บอลพักอย่างหลายอย่างกิจกรรมแต่ว่าสำคัญที่สุดเวลาเขามานี่ก็คือ
อ๋อ เฮ้ย กิจกรรมหลายอย่าง อืม
ต้องมาฉีดปลวก
บีบีกันนี่
ครบสุด
อ๋อ
<laughs> ฉีดบัวแมนถือว่าครบครบเลย
อ่ะ
ฉะนั้นแล้วเขาก็สิเกี่ยมลุยเลย
อืม
สำหรับคนลาวเขาแล้วเนาะหรือว่าใครที่ว่าสนใจ เวลาคันมาจากไทย เฮ้ยมาจากลาวแล้วสนใจที่ว่าจากมาลินนี่บอกเลยติดตามอยู่ที่เพจอ่าไล่ท้องสมบูรณ์เนาะสามารถ search ในเพจ Facebook ได้เลย ถือบอกว่าหลายแฮงเครื่องลิ้นอยู่นี่หลายสิบกว่าอันเกือบซาวอัน
ใช่ใช่ถือ
แมน
ก่อนนี้เราจะไปลิ้นบีบีกันเนาะเฮามาฝากช่องสามการติดตามของเฮาก่อนเนาะว่ามีอย่างแน่มีเพจ Facebook เนาะ Mister Lao แล้วก็ Mister Me International เนาะแล้วก็อย่าลืมช่อง YouTube อีกเด้อ Mister Me Channel
ใช่แล้ว
对，
อ่ะพร้อมแล้วบ่
ก็ยังไงก็เข้าไปติดตามนะครับ
พร้อม
กดติดตามกดไลค์กด
อืม
subscribe พวกเราด้วยนะครับแล้ววันนี้ไปก่อนนะครับ
ใช่
บ๊าย
ใครจะ
บ๊ายบ
บาย
ว่ายังไงจะพูดอะไรเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรจะก้าวต่อไปแม้ไกลแค่ไหนจะร้ายจะดียังไงต้องพร้อมเผชิญกับมันแค่เรามีกันและกันมีมีแค่เธอกับฉัน
าย